ทุกคน มันมาอีกแล้วค่ะอ้าว จัดมามารู้กันลุ้นกันว่ามันจะเป็นอะไรตัวอะไรเริ่ม กลัวเธอนี่แหละ นี่เป็นเหมือนแบบซากรถเขาบอกว่าเป็น อู่ต่อเรือไม่ใช่อู่อู่ซ่อมรถ
Pray for me.
เขาบอกว่าอธิษฐานเพื่อฉันด้วยนะสวดมนต์ให้ฉันด้วย มันเป็นเสียงเขาบอกว่ามีเสียง มีเสียงคนขอให้สวดมนต์ให้ แต่มันมืดไปหมดเลยอะ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ ฉันกลัวอะไรอย่างเงี้ย
อยากกลับบ้า น
โอ้ยมีแต่เรื่องอะไรแบบนี้หรออย่าดูคนเดียวนะคะทุกคนห้ามดูคนเดียวเด็ดขาดมาอันเนี้ยฉันขนาดอยู่ด้วยกันสองคนยังน่ากลัวเลยอะ อันนี้เป็น เขาก็ดูเดินลงไปนะตามทาง แล้วเขาวิ่งทำไมอ่ะ
ไม่แต่เขาเขาเห็นอะไรหรือเปล่า
เขาวิ่งทำไม มันเป็นห้องใต้
อะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเห็นไหมเมื่อกี้มันเหมือนมีมันเหมือนมีหุ่นคนโผล่ขึ้นมาแบบ แล้วเขาก็วิ่งหนีเป็นป่าราบเลยอ่ะตอนเนี้ยฉันก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ น่ากลัว แต่ตอนเนี้ย
มันเป็นเหมือนโบสถ์ของคริสต์หรือเปล่าเมื่อกี้
ใช่
ใช่ไหม
แต่มันมีห้องใต้บันไดไงเธอ
ใช่ใช่
ห้องแบบ
นี่อะไรอ่ะ
ห้องใต้
อุ๊ย
ผี ข้างหลัง
ใช่
ใช่ไหม อาจจะเป็นเพื่อนนาง
น่ะหายไปแล้ว
ตรงระเบียงด้วย
ใช่ใช่หายไปแล้ว
และสูงด้วยนะฉันดูจากวิวอะ
แต่ไม่มีใครรู้ตัว นี่ไงแบบ replay
เนี่ย เขาบอกว่าเนี่ย
นี่ไงเนี่ย
ชัดมากเลยนะ
เฮ้ยแต่หน้าแบบ
อาจจะเป็นเจ้าของห้องเก่าหรือว่าอาจจะเป็นวิญญาณตามติด
ใช่
ก็ได้
อันนี้อะไรอะรถ
อันนี้รถ
มือสองอุ๊ย โค
คน
หรอ ไม่ใช่
คนนะไม่ใช่หรอไม่ใช่คนหรอ
ไม่ หายปุบไปเลย
ผีในทุ่งหญ้าผีชาวสวนเธอ
อันนี้กลางวันหมดเลยนะ
อันนี้เป็นโรงเรียนกลาง
เขียนเองเหรอ
เธอว่าถ้าเขียนเองเนี่ยจะพีคมากละ
ฉันน่ะ ชาไปทั้งตัวแล้วตอน
เฮ้ย เฮ้ย โผล่มาจากไหนอะ เธอ
นั่นน่ะสิ
เธอเชื่อไหมว่าตอนที่เขาไปถ่ายเขาอาจจะไม่เห็น
มันแต่มัน มันเหมือนโรงแรมโอ้ไม่ใช่โรงเรียนร้างใช่
มันเป็นโรงเรียนเธอ
เนี่ยไม่ชอบอะไรอย่างนี้เลยอ่ะ
อะอันนี้อะไรคะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้
โหหน้ามันเหมือนกบเลยอะ ฉันพูดไปตรงไหนอะหน้าเหมือนกบเลยอะ
แต่แต่เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นคน ที่อยู่ในตึกตึกร้างเพราะว่าด้วยลักษณะ
ไม่แน่ แต่มันกบนะ หน้าเป็นกบนะ
เธอมูลี่นะ
อ่ะ
อะไรอ่ะ
โอ้ตกใจฉันนึกว่าผี
เปิดประตู
ทำไมอ่ะแล้วเปิดไฟ
เปิดไฟ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นปิดไฟ
ไฟดับ
แล้วปิดประตู เกิดอะไรขึ้น ฉันว่ามีเงาเธอเชื่อไหมว่ามันจะมีเงาอยู่ข้างใน
มันเคาะ
เคาะกระจก
เคาะทำไมล่ะ
ว้าย ว้ายมันมีมือ เธอเธอมันมีมือแบบจับตรงฝ้ากระจกอย่างเงี้ย ฉันเห็นนะเมื่อกี้ แล้วเขาจับมือกับคน คนนั้น ซึ่งเป็นบ้านตัวเองนั่นแหละแต่เขาก็ต้องอยู่กับมันนะเพราะว่ามันน่ากลัวมากเลย
เอ้ยอะไรอ่ะ เห็นไหมเธอมัวแต่พูด
ก็ดูสิแม่
ไม่เห็นอะไรเลย
ฉันก็ไม่เห็น
ทำไมอ่ะเขาได้ได้ยินเสียงเหรอ
ยังไงอะ อ๋อ
อ๋อมีคนวิ่งลงมา
ประตูปิดใส่เองไม่รู้
ดูไม่ทัน
ฉันดูไม่ทุกคนอะช่วยกันดูหน่อยนะคะคลิปพวกเนี้ยเราต้องสังเกตดีๆ
ตรงนี้อะไรอ่ะเธอ
บางทีว้ายว้ายโอ้
โอ๊ะ
โอ้ยน่ากลัว
แต่มันอาจจะเป็นหุ่นก็ได้ที่มันชอบมีคนเอาหุ่นมาตั้ง
คุณนะ หรอ แต่แบบว่ามันโผล่ออกมาอย่างนี้เลยนะเธอ
ตัว ชามหมดแล้วตอนนี้
ฉันกรี๊ดนะตอนนี้ฉันกรี๊ดแล้วนะ อ่ะ ฉันจะไม่พูดอะไรมากทุกคนดูไปพร้อมๆกันแล้วเราจะมาดูกันว่า
อันนี้คือห้องโอ้ห้องร้างแบบห้องห้องห้องเช่าเขากำลังจะย้ายมาหรือเปล่า
ห้อง อาจจะเป็นหอพักเก่า ไม่แน่
ไม่แต่มันไม่น่าจะด้วยสภาพโอ้ยประตูเปิดเองไม่แต่อาจจะมีคนหลังประตูก็ได้
มันเก่านะ หรอ
อืม
ไม่แน่ไม่แน่ทุกอย่างเป็นไปได้เราต้องคิดใน
ใช่ เพราะว่า อ้าวแต่เขาเปิดเข้ามาแล้ว
แต่มัน ก็ไม่มีใคร
ใช่
เขาอาจจะหลบหลังกล้องไหมไม่รู้อันนี้ไม่รู้
เออช่วงแพน บ้านเป็นจังหวะมืด
น่ากลัวนะ
อุ้ยคนนี้น่ากลัวมาก
อ่ะ โอ้ยเออฉันตกใจฉันก็นึกว่า ใคร
อะไรอ่ะเหวี่ยงตรงเนี้ย
มีคนเดินผ่าน แล้วเขาทำอะไรอยู่
เหมือนพัด
แต่เขาจะจงใจตั้งกล้องแบบนั้นหรือเปล่า
ใช่ชู
รองเท้าเฮ้ยรองเท้าขยับเองแม่ ผี
อุ้ยผี
ผีเกือก
ผีแบบ
ผีผี
รักสะอาด
ผีอยากใส่รองเท้าส้นสูงเพราะว่าอยู่ในคุกไม่ได้ใส่อันนี้คุกร้าง
ใช่ตรงนี้อะไรอ่ะ
มีแต่ฝุ่นน่ะ
แต่ในคุกชอบมีนะ
ในคุกมันก็ต้องมีว้าว
ค่ะ
ว้าว ไม่เอาอ่ะ กลัว โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my โหแล้วหน้าคนหน้าคนหลังต้นไม้ เขาบอกอาจจะเป็นผีโป่งผีปาก อะไร โอ้ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god
อาจจะเป็นผีแบบผี
เฮ้ย
อุ้ยไฟไหม้
ไม่แล้วเขาก็โยนไฟใส่ผีไงเพราะว่าผีกลัวไฟ
ค่ะ แต่คุกเมื่อกี้
น่ากลัวนะ
ช็อกอยู่นะ นี่อะไรอ่ะปาร์ตี้
อะไรอ่ะ ปาร์ตี้เลยหรือบ้านอ่ะสวนสนุก
อ๋อเก่าเหรอ
เขามาล่าท้าผีกัน
สวนสนุกร้าง
นี่ก็เออล้างแหละ
ใช่
แต่เป็นตอนกลางคืนอะ ยังไงเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เธอถ้าคนปกติอะหัวลงอย่างเงี้ยมันจะต้องผมจะต้องตกลงมาแต่อันนี้ผมไม่ตกเลยอะ
ใช่ นี่แคมปิ้ง
คนลุก
อะไรอ่ะโอ๊ย
ตัวอะไร
ตัวอะไรไม่รู้โผล่อยู่บนนั่นน่ะน่า
หมา
เหมือนเอาเหรอ
เนี่ยหน้าเป็นหมาเนี่ย
เหมือนกอลัมน์เลย
กลัวอะไรสเปซสปายอีกแล้ว
ก็มันหลอนไปหมดแล้ว
ขับรถ ฉันว่ามันต้องมีแบบ ผีข้างถนน เธอเชื่อใช่ไหม
ไม่เห็นนะ
เฮ้ย
มีผีลอยตาม
เฮ้ย
ตาม
เฮ้ยวิ่งตามรถได้ด้วยอ่ะ มันวิ่งเร็วมาก
นี้เลยอ่ะแล้วมันตะเราก็แบบมันไม่ค่อยมีผมนะ
ใช่ ใช่
นี่อะไรอ่ะ
อันนี้อะไร
อยู่ไหนอ่ะ
ทำอะไรกันอ่ะ
ปล่อยยิงฉุบเหรอ เลยมาเก็บ
มาเก็บแล้วยัง
อุ้ย
อะไรอะไร
มันมีมือโผล่มาตรงนี้เอง
ว้าย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยผมก็อย่างเงี้ย
ว้าย อุ้ย
เนี่ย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 
อุ้ยขนลุก โอ้ยเธอมันมีอันอย่างอื่นให้เราดูแล้วหรอโอ้ย ผีเด็ก
ใช่
โกยทะโยมอ่ะผีหัวล้นๆเหมือนโกยทะโยมอ่ะ
ไม่สามารถหุบตาได้แล้วตอนนี้
ฉันกลัว หลับไม่ได้แน่ๆเลยอ่ะอันนี้อะไรบูชาไฟเหรอ
แคมปิ้งหรือเปล่าอุ้ย
อะไร
มันมีตัวอะไรไม่รู้
ชาวเผ่าหรือเปล่า
คน เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
ว้าย
เนี่ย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 
ตัววงกลมใช่ไหม
ใช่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 
มันเหมือนสัตว์ประหลาดเนาะในป่า
เราก็วิ่งสี่ขาใช่
ค้างคาว
ผีค้างคาว
ผีค้างคาวเบตา น่ากลัวมากในป่าเนี่ยเฮ้ย
ฉันว่ากิบโคกน่ากลัวสุด